ทางกรมศิลปากรตอนนี้ก็มีการดำเนินการร่างแบบพระเมรุมาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามแบบสถาปัตยกรรมไทยสง่างามสมพระเกียรตินะคะนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรให้ข้อมูลว่าตามที่นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้มีข้อสั่งการให้กรมศิลปากรรับผิดชอบดำเนินการด้านรูปแบบพิธีการและจัดสร้างพระเมรุมาศพร้อมทั้งอาคารประกอบราชรถและราชยานในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั้น ได้มีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องโดยมอบหมายให้ดำเนินการร่างแบบพระเมรุมาศและอาคารประกอบเบื้องต้นเพื่อเสนอขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยโดยการออกแบบจะยึดตามโบราณราชประเพณีตามแบบสถาปัตยกรรมไทยและศิลปกรรมประกอบทั้งงานประติมากรรมและจิตรกรรมที่มีความสง่างามสมพระเกียรติสูงสุดโดยจะรายงานการดำเนินงานทุกขั้นตอนต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อเสนอให้รัฐบาลได้รับทราบค่ะสำหรับการจัดสร้างพระเมรุมาศและอาคารประกอบนั้นอยู่ในขั้นตอนการทำแบบร่างเบื้องต้นพร้อมทั้งเตรียมการด้านบุคลากรในการบูรณะซ่อมแซมราชรถราชยานและงานประณีตศิลป์ที่ใช้ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพการจัดทำหนังสือจดหมายเหตุบันทึกประวัติศาสตร์ชาติซึ่งเริ่มดำเนินการนับจากที่สำนักพระราชวังประกาศสวรรคตตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปถือเป็นการหลอมรวมพลังแห่งความจงรักภักดีของช่างไทยทุกแขนงรวมถึงเครือจิตอาสาของกรมศิลปากรในการสืบสานแนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมของชาติทางด้านผ้าไทยการแสดงโขน งานช่างฝีมือของไทยค่ะ